ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องสองเลข Channel ครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีแนวทางเด็ดๆมาฝากเช่นเคยครับ ก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนาคลิปนี้นะครับ เป็นแนวทางเด็ดๆเน้นๆ จากอาจารย์บอสสายมูซึ่งปล่อยมา เร็วกว่าที่ปกติเคยปล่อยนะครับ ซึ่งวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันจันทร์ หวยลาวพัฒนาก็มีการออกผลรางวัลเช่นเดิมปกตินะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูแนวทางเด็ดๆเน้นๆ จากอาจารย์บอสสายมู สำหรับหวยลาวประจำงวดวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปดูกันเลยครับ ขอขอบคุณ แนวทางเด็ดๆเน้นๆ หวยลาวพัฒนา ประจำวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักอาจารย์บอสสายมูครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าอัปเดตหวยลาวเด็ดๆ งวดประจำวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แน่นอนจากหลายสำนัก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านจะไม่พลาดเลขเด็ดๆครับ